นี่ครับสภาพหมาย ของเราก็ลมแรงครับ ผมก็อยู่ใต้ต้น ใต้ต้นคูนครับนะนะ จุดที่ผมลงก็นี่ครับ สำนักงาน อุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการครับนะนะนี่ นี่ครับ นู่นครับ อุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการ ที่จอดรถก็สะดวกสบายครับจอดไหลทางได้ครับนะนะ สำหรับท่านที่มีรถยนต์ก็จอดไหลทางครับผมมีมอเตอร์ไซค์ก็จอดสบายหน่อยครับแอบเข้ามาข้างในได้ นี่ครับสภาพหมายของเรา ก็จะ ตีไปนู่นนะครับตรงนี้มีผักตบ ครับแล้วก็มาดูเหยื่อกันนิดหนึ่งครับนะ เหยื่อชุดนี้ก็เป็นเหยื่อมะขวิดล้วนๆครับ นี่ครับ เหยื่อในนี้ก็จะประมาณสองกิโลครับ มีไอ้มะขวิดของลากโปวันครับหนึ่งถุงแล้วก็ แยมโลสองถุงขนมปังหนึ่งถุงแล้วก็ลำสองถุงครับในนี้ปั่นรวมกันครับ ก็จะได้เหยื่อมาประมาณ สองกิโลครับ ปั่นไว้ปั่นเหยื่อชุดนี้ผมหมักไว้สองคืนครับ อันนี้ก็จะเป็นเหยื่อเก่าครับนะทีเด็ดเลย <laughs> เหยื่อเก่าเป็นเหยื่อย่ายางอื่นครับใส่ตู้เย็นไว้สองสามอาทิตย์แล้ว น่าจะเป็นเดือนแล้วครับนี่เหยื่อเก่าเอามาผสมหน้าหมายด้วยครับ สภาพอากาศก็มีลมมานิดหน่อยครับน่าจะเป็นลมหนาวครับนะนะ ตอนนี้ใช้งานตะกร้อหน้าตายครับ ตะกร้อหน้าตายสองเซนเบ็ด จิโน่ศูนย์จุดห้าครับเป็นตะกร้อหน้าตายสายชิ่งก็สี่เซนเหมือนเดิมครับนะนะนี่ นี่ครับ นี่ครับนะนะมันหมู ตัวบนเราก็จะ ใช้เป็นเม็ดโฟมครับนี่ ใช้เป็นเม็ดโฟมแบบเล็กที่สุดครับเพราะว่าเบ็ดผมมันดก ศูนย์จุดห้า ครับ นี่ครับเม็ดโฟมเล็กมากครับ เรามาผสมเหยื่อกันเลยครับ ผสมน้ำตกได้เลยครับนะนะเหยื่อ ชุดนี้ เพราะว่าหมักมาแล้วครับสองคืน ใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนครับ นี่ครับนะนะ ผสมเหยื่อเก่าลงไปนิดหน่อยครับ เราก็จะเพิ่ม ความแรงของเหยื่อ เพราะว่าสภาพอากาศตอนเช้านี่รู้สึกว่าอากาศจะเย็น เย็นลงครับ ใส่เหยื่อเก่าเพิ่มไปนิดหน่อยครับ นี่ครับนะนะ ผสม น้ำหน้าไม้ตกได้เลยครับ เป็นมะขวิดล้วนๆครับวันนี้ ลองดูครับ เพราะว่าเหยื่อชุดนี้ใช้มาหลายหมายแล้วก็ไม่ผิดหวังครับมะขวิด มาตามหาปลานิลไซส์สวยๆครับนี่ครับ ปั้นเหยื่อ ตกเลยครับ ตอนนี้ก็สายแล้ว เบ็ด ศูนย์จุดห้า ครับนะนะ ก็ตัวบนเม็ดโฟมแล้วก็จะเหน็บไว้อย่างนี้ครับ เม็ดโฟมเล็กนิดเดียวครับนี่ตัวล่างก็จะเป็นมันหมูโอเคครับไปลงเหยื่อชุดแรกกันเลยครับนะนะ ตอนนี้ก็มีสภาพ อากาศก็แดดแล้วก็มีลมด้วยครับ อุปสรรคก็จะมีสายไฟพาดอยู่ข้างบนครับนะนะนี่ ก็ตีเบ็ดยากพอสมควรนะครับ ก็โอเคครับก็ลงเหยื่อลงไปชุดแรก เสร็จเรียบร้อยครับเบ็ดห้าคันก็ลมมาแรงเลยครับเด็ก <laughs> ตะกัวก็ใช้ไม่ใหญ่ครับ ผมใช้ตะกัวสิบห้ากรัมเพราะว่าเห็นสภาพน้ำแล้วน้ำไม่ไหลก็เลยใช้ตะกัวเล็กครับ แต่ก็จะมีลมมานิดหน่อยครับนี่ ก็ถือโอกาสสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนาๆน้องๆที่มีใจรักและชอบในการตกปลาทุกท่านครับ พบกับผม natam จากช่องฟิชชิ่งพลัดถิ่นแล้วครับผม วันนี้วันอาทิตย์ที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับนะ ก็ สำหรับวันนี้ผม natam ก็มีโอกาสมาออกหมายที่คลองสุขุมวิทสายเก่าครับ สภาพอากาศสภาพหมายวันนี้ก็เจอลมหนาวลมหนาวแรกของปีเลยครับนะนะ นี่ครับ ก็ไม่ได้ออกหมายมา สองสาม อาทิตย์ติดภารกิจหน้าที่การงานครับนะนะช่วงนี้ก็จะออกหมาย ห่างหน่อยครับเพราะว่างานช่วงนี้จะสิ้นปีแล้วก็ต้องเร่ง ทำโอทีกันครับนะนะ <laughs> ไม่มีโอกาสมาส่งผลงานให้พี่น้องเราได้รับชมกันครับ วันนี้ มีโอกาสก็เลยมาครับอาออกหมาย ใกล้ๆบ้านครับคลองสุขุมวิทสายเก่าจังหวัดสมุทรปราการนี่ครับสภาพ หมายนี้ไม่ได้มานานแล้วครับ สภาพหมายเราก็จะสกปรกอยู่ครับนะนะนี่ เศษถุงพลาสติกกันเกลื่อนเลยครับ นี่ครับ ตรงนู้นก็จะมีขยะ ซุกซ่อนอยู่ครับนี่ริมตลิ่ง เดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้ครับโอกาสมีเวลาว่างๆก็จะเคลียร์ให้เหมือนเดิมครับ เราวันนี้ก็หมักเหยื่อไว้สองคืนครับนะก็จะมีเหยื่อ ชุดเก่ามาอยู่นิดหน่อยครับประมาณครึ่งกิโลครับเป็นเหยื่อลำบ่มยาอย่างอื่นที่ผมไปออกหมาย คลองใหม่บางปะกงครับก็จะเหลืออยู่นิดหน่อยก็เลยมาผสมกับมะขวิดครับเหยื่อชุดนี้ก็จะเป็นเหยื่อลากมะขวิดครับนะนะ ผมผสม ปั่นทิ้งไว้สองคืนครับ ก็มาหมายนี้ก็จะมีเซอร์ไพรส์ตลอดครับนะนะไม่ ตัวไม่ปลาตะเพียนก็ปลานิลโอเคครับแล้วก็มาติดตามผลงานกันไปยาวๆเรื่อยๆเลยครับนะนะไปครับ คันนี้มีอาการดึงครับ โอ้ปลาตะเพียนครับนะนะนี่ครับ ปลาตัวแรกของเราเป็นปลาตะเพียนครับ ก็ถือว่าไซส์สวย ไซส์สวยอยู่ครับ เป็นปลาตะเพียนครับนะนะ ตัวแรกเราเก็บไว้ก่อนครับปลาหมัน งานเข้าแล้วครับนานาครับ ตอนนี้น้ำไหลอย่างแรงเลยครับ ก็ ทั้งน้ำไหลทั้งลมครับตอนเมื่อเช้านี่นึกว่าน้ำไม่ไหลครับ พอดีก็ น่าจะมีเจ้าหน้าที่มาเปิดน้ำเมื่อกี้ครับนานานี่ ผมตีเบ็ดมานี่ไหลมันย้อนมาถึงนี่นะครับ <laughs> โอ้ ต้องได้เปลี่ยนตะกั่วใหม่ครับ ก็จะใช้เป็นตะกั่วยี่สิบกรัมครับ เป็นอุปสรรคต่อการตกปลามากครับ ก็เจอสภาพน้ำไหลก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นไงครับนะนะ เพราะว่าผมตีเบ็ดลงไป เสียสายหน้าไป สองสามสองสามอันแล้วครับ พัดเอาพวกเศษขยะเศษกิ่งไม้มาติดเบ็ดเราครับ เมื่อเช้ามานี่ผมนึกว่าน้ำไม่ไหลครับนี่สายๆมาตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงน้ำไหลเชี่ยวเลยครับโอ้โหเปิดแรงมาก โอ้ <laughs> ปลาตะเพียนอีกหนึ่งแต้มครับโอ้โห นี่ครับนะตัวไม่ค่อยใหญ่ ก็น้ำไหลก็ตกตามสภาพน้ำไหลนี่แหละครับ อันนี้ดึงครับ โอ้ปลาตะเพียนครับ นี่ น้ำไหลแรงมากครับนี่ ปลาตะเพียนก็ไซส์นี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ น้ำไหลก็ตกแบบน้ำไหลนี่ครับน้ำปลาตะเพียนอีกแล้วครับโอ้มาสองเลย นี่ครับ มาสองตัวเลยครับนี่ ช่วงนี้ผมเกี่ยวเป็นเม็ดโฟมครับเพราะว่าปลาตะเพียนเข้า มันหมูก็ไม่ได้เกี่ยวครับ ปลาอะไรครับ ดึงเบามากครับมัน น้ำมันไหลครับมันกินย้อน โอ้ปลาตะเพียนครับตัวนี้สวยครับนั่นนะ นี่ครับ หาปลานิลยังไม่เจอเลยครับนี่เจอแต่ปลาตะเพียนโอ้โหตัวนี้ไซส์ดีเลยครับ สามนิ้ว ดึงอยู่ตั้งนาน <laughs> ปลาอะไร โอ้ปลาตะเพียนครับได้สองเลยครับนั่นนะ นี่ นี่ครับ ไซส์สวยทั้งคู่ครับนี่ นี่ครับ หาปลานิลยังไม่เจอครับ ดึงเบามากครับปลาอะไรเนาะ น่าจะเป็นปลาตะเพียนครับนี่ ตะเพียนอีกเหมือนเดิมครับ <laughs> นี่ครับนะก็ใช้ใช้ได้ครับ ปลาอะไร กินแบบนี้น่าจะตะเพียนครับ ว่าแล้ว <laughs> ตะเพียนอีกหนึ่งครับ ไซส์นี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับสองนิ้ว สะสมแต้มไปเรื่อยครับ คันนี้ก็ดึงครับติดติด กินติดกันเลยครับคันนี้ คันนี้ไซส์ดีครับ นี่ นี่ครับนะ ตัวนี้ไซส์สวยครับปลาตะเพียน ครับนะนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครับผม ตอนนี้สภาพน้ำก็ยังไหลเหมือนเดิมครับแต่ว่าอุปสรรคเราผักตบก็ยัง ไม่มีไม่เยอะเหมือนเมื่อเช้าครับนี่ก็ยังไหลมาเรื่อยๆอยู่ครับผักตบ แต่น้ำก็ยังไหลเหมือนเดิมครับตั้งแต่เช้านี่เจอน้ำไหลตลอดเลยครับ เหยื่อเราก็หมดไปเยอะครับเจอน้ำไหล นี่ครับ สภาพหมายตอน สิบเอ็ดโมงผมก็ได้ปลาตะเพียนมาได้ดึงเรื่อยๆอยู่ครับ แต่ว่าปลานิลก็ยังหาไม่เจอเหมือนเดิม ก็นั่งกันไปอีกสักพักครับนะนะโอเคครับ คันนี้ดึง โอ้น่าจะเป็นปลานิลครับ ถามหาปุ๊บมาปั๊บเลยครับนะนะ นี่โอ้โห มาแล้วครับ สายๆมา โอ้ นี่ครับ เป็นปลานิล ตัวแรกของเราครับไซส์สวยอยู่ครับ ไซส์ปลาเกลือ ผมไม่ได้ใส่มันหมูครับเพราะว่าปลาตะเพียนเยอะ คันนี้ดึงครับ ปลาอะไร ดึงแบบนี้น่าจะเป็นปลาตะเพียนครับ นี่ครับ ปลาตะเพียนอีกหนึ่งแต้มครับ นี้ดึงครับ น่าจะเป็นปลาตะเพียนไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ <laughs> นี่ครับ ก็ต้องขอไปมุมกล้องด้วยครับเพราะว่าถ่ายได้อยู่มุมเดียวครับมันแดดมันร้อนครับนะนะ ก็แดดจะส่องมาทางนี้พอดีครับ พอดีผมไม่ได้เอา ผ้าใบมาครับก็เลย ไม่มีร่มก็มีต้นไม้ต้นโคนนี่ต้นเดียวครับ นี่ครับไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ โอ้ปลาตะเพียนอีกแล้วครับ ตัวนี้ก็ไซส์ดีอยู่ครับนะนะ คันนี้หรือเปล่าครับวิ่งมา วิ่งมาจำคันไม่ได้ครับ โอ้ปลาตะเพียนอีกแล้วนี่ครับไซส์ดีอยู่ครับตัวนี้ นี่ครับนะนะ ไซส์นี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ครับนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงสี่สิบห้านาทีครับ ผมคิดว่าวันนี้น่าจะเก็บหมายแล้วครับพอแค่นี้ครับนะนะเพราะว่าสภาพ อากาศวันนี้ลมแรงมากครับ ช่วงสายๆบ่ายๆมานี่ ปลาก็กินห่างมากครับ อีกอย่างเหยื่อผมก็หมดแล้วครับนี่ เหยื่อหมดแล้วครับก็มาสองกิโลก็ใช้ไม่หมดครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งกิโลครับ ใช้ไปแค่ครึ่งเดียวครับหน้าเหยื่อ นี่ครับสภาพหมาย ขยงขยะอะไรผมก็ เคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับนะขยะผมก็เก็บใส่ถุงไว้ให้ครับผมเอา เอากลับไปไม่ได้ครับเพราะว่าผมมามอเตอร์ไซค์ก็เลย เก็บใส่ถุงไว้ให้ครับนะนะถ้านานาจะมาซ้ำหมายก็ ฝากมาเผาให้ด้วยครับนี่ผมเก็บใส่ถุงให้แล้วครับนี่ ส่วนนี้ก็จะลากขึ้นมาจากน้ำครับ นี่ครับ <laughs> สภาพ อากาศสภาพหมายช่วงเที่ยงเกือบจะบ่ายโมงครับ ก็ถือว่าวันนี้มา ตามหาปลานิลครับโอ้ ผิดพลาด ปลาตะเพียนเข้าเฉยเลยครับเพราะว่าเหยื่อสูตรนี้ผมใช้เป็นมะขวิดล้วนๆครับก็จะมีเหยื่อเก่าหญ้ายางอื่นมาผสมนิดหน่อยครับ ก็ไม่คิดว่าปลาตะเพียนจะเข้าครับ อย่า มาตามหาปลานิลไซนางฟ้าก็ได้ปลาตะเพียนแทนครับไม่เป็นไรครับโอเค ก็เรามาดูผลงานกันนิดหนึ่งครับ ผลงาน เจ็ดโมงถึง เกือบจะ บ่ายโมงครับนี่ นี่ครับนะ ปลาตะเพียนล้วนๆครับก็ได้ปลานิลมา ตัวเดียวเองครับ นี่ครับ เหยื่อชุดนี้ก็จะตีเป็นเหยื่อชุดสุดท้ายครับ ผลงานของเราก็ถือว่า ผลงานครึ่งวันก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ เหยื่อไม่ได้เตรียมเหยื่อ ปลาตะเพียนมาครับถ้าหน้าน้ามีเหยื่อปลาตะเพียนก็มีจะมีพวก น้ำลูกยอหรือว่าน้ำกล้วยดองอย่างนี้มาลองกันได้ครับปลาตะเพียนเยอะครับจุดนี้ เพราะว่าวันนี้ผมก็เตรียมแต่มะขวิดมาครับก็ได้ปลาตะเพียนกลับไปพอได้ทำปลาส้มครับนะนะ อ่า ฝากนานาไว้ด้วยครับ ยังไงถ้าอยากจะมาลองผมก็จะปักหมุดไว้ให้เหมือนเดิมครับอยู่ใต้คลิป มาลองกันได้ครับโอเคครับท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่น้องนานาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กับช่อง ฟิชชิ่งพลัดถิ่นด้วยนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้ผม ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเคก็สำหรับ อี พี นี้ผม natam ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม